สบายดีอีแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีป่าลุง
ย่างลูกชิ้นค่ะ
กับตีนไก่
กับตีนไก่ค่ะ
อ้าวมันบ่ได้ตีซ่ามันจะไปตีนะดมซายอะไรนะดมทรายนะจานะดมทราย
ไป บ่ติสุกติอยู่นี่กว่าตู้กูก็มีแหละ
แน่นอนหนูก็ต้องตีอยู่นี่แหละค่ะ ระดับกระเทยแล้วว่ามีบันตีก็ต้องมีบอลหนึ่ง
สองคืนโลด
สองคืนแน่นอนจัดไป
มามาเลงกูถ่ายคลิปแล้วนี่
ไม่สกิปไปอาบน้ำซะก่อนค่ะ
มึงสิอาบให้ยังเขาว่าอาบเที่ยงคืน
ตีแล้วจะไปอาบ
อาบเที่ยงคืนแล้วก็นอนเลย
เนาะ
ซาสร้างร่างสวยได้ยินบอกอีแม่
โดยค่ะ
ตีแล้วเมื่อยแล้วก็อาบน้ำนอนเลย
เออ
เที่ยงคืนกับ
อาบน้ำล้างปีเก่าออกไป
เอาอุดมสมบูรณ์ค่ะมา
กอาบน้ำล้างปีเก้าแล้วคือ
แม่
เอาเงินคำกำแก้วล่างมา
น โดย
อาบน้ำล้างปีเก้าคือตอนนี้ตีหนึ่งกับไปอาบ <laughs> เออ
อาบอีกวะ
เนี่ยตีหนึ่งก็ไปกับปีใหม่เนาะไปอาบไปยังมัน
มันก็เป็นปีใหม่แล้ว
แต่
บ่
นัดเลยเอ้ย
อาบบ่ได้หรอก
ก็จะอาบตอนนี้จะอาบโลด
บักมอสเป็นได้ทำงานนะ
ก็โอเคอยู่
แฮปปี้ดี ไร้ปัญหากวนใจใช่ไหม
ก็โอเคอยู่ ตั้งเบิ่ง อยู่ไปเรื่อย
ก็อยู่ไปเรื่อยๆหั่นแหละ มันสิบ่แม่นสิเที่ยวแต่ปากันอีแม่ซ้อนกับผัวเด้อ ฮิว ล่างมาพี่ล่างมาอยู่เฮียงเมียงพี่ มาพี่ เอาสาดเอาหยังมาปูน่ะนางนาน มึงสิมากินตอนไหนคะ
โอ้ยแม่นความลาวหั่นแหละ
กินตอนนี้แหละค่ะ
ฮะ
กิน
กินตอน
มึงสิกินตอนอาบน้ำบ่
กินแล้วกินแล้วแล้วเขาค่ำแล้วก็เริ่มกินเลยเนาะ
ฟ้าวกินแล้วก็ฟ้าวไปนอน <laughs>
ใช่ค่ะ
หาตอนนั้นตอนนี้อีกเนาะ
แต่จะมันเป็นไง
เกิดว่า
ฮะ
แม่
ก็เมื่อเขาตัวโน่
แม่
ถ้าอายเมื่อนะ โดย
ฟ้าวว้าวโหลดนะเก็บไว้ก่อนในโหลดบักโหน่นั่นอีแม่เอ้ย เก็บ ก็ให้เก็บไว้ซะก่อนแน่
ค่ะ
อย่าพามันมาออกสู่สายตาโคตรหลาย
เรื่องอะไร
อีแม่บ่เห็นบ่อาการของลูกนะย้อนโหลดบักโน่หาแล้ว
มาหนึ่งนึกกระเตือนไปละรอบหนึ่งหนึ่งหัน ไม่เกี้ยว จะไม่ขั้นเดี๋ยวแพ้ป่า
ใช้เอาโหลดไฟผ้าเจ้านะแม่
ยอดแล้ว
เอาโหลดไฟผ้าไปแบตนะเบิ่งหน่อยเด้อสุดเสิร์ชเบิ่งแน่
เอาอย่างมาก
เอาเรื่องโหลดบักโหนมาแล้วอารมณ์กูตัดโหลด มา พี่ โอ้ยย้ายเตาเป็นหยังแม่เอายำลงมาพี่แม่พี่
มันสิแล้วได้น้อยเดียวเลย
บ่อนไฟสิส่อง เอาสาดมาพี่
ลูกชิ้นก็ยังตัวในไผ่
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณ
นี่นี่นี่
ดี
เย้ย เอาสาดมาปูวางนี่
โอ้ยใกล้อยู่
ขี้ไก่มึงควรจะไปปูยังหว่างนั่นนอมาปูนี่ บ่อนน้องยืนนี่
แม่บอก
<laughs> เออ
นี่ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณคุณแม่คนสวยนะคะ เลี้ยงเครื่องดื่มนะคะ
เมื่อยก็
พี่มาตั้งอยู่ที่ลูกเอื้อ
ยังมีบุญอยู่เนาะอีเอื้อยมีผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อคุณพี่
อันชัมเมอร์ซองอันนี้หนึ่งแต่น้อยกินอย่างละอันก่อนนะคะเดม
อืม เอาออกมาเบอร์สองมาต่างเฮียกันนี่ ประกาศให้โลกหูไปเลย
บเบิร์ดมานี่ก็กินต่อมืออื่นค่ะ
เนาะ เออ
<coughs> นั่นแหละ
เพราะว่าจะกินสิ
มาหน่อย
แม่มาม่วน
มาหน่อย
แล้วก็มีอันนี้หนึ่งค่ะ
ได้มาฟังเพลงได้ยัง
จ้าน้ำแข็งมาค่ะ มาเปิดจีโน่มานั่งพี่อยู่ศาสตร์พี่ จะได้ซาคอนมันก็มาดอก อย่าว่าเด้อเด้อปุ่นสิมาย่ำให้กูกิน
กินบ่ตีนไก่อ่ะ มันเผ็ดลูกกินบ่ได้เด้อ กินบ่นม
คันจะคันมันไหลไปแล้วเห็นไหลมากคือเก่าว่าแม่
แม่น
ไหลมาหลายกว่าเก่าตัว
โดยเห็นตัวเก่า
<laughs> หามเหนือกินหยัง ฮะ กินหยัง
ลูกชิ้น
โอ้
ลูกชิ้น กินเบิด
อุ้ยน้ำก้อนเฮาแล้วสิบปอเออ
อยู่เทิงได้แล้วจะลงมาอยู่เพื่อน
อย่าว่าเด้อมัน
ยังล่ะ
จุง
มื้ออื่นนะโรงงานเขาจะปิดบ่ โรงงานน้ำแข็งน่ะ
คือบ่เห็นแจ้งบ่
ถาม พี่น้องป้องไปเฮาก็สิบรรเลงแล้วพี่น้องจักหน่อยนี่ ไลฟ์สด TikTok ก็บ่ไลฟ์หัวมันดอกเนาะแม่เนาะ
แม่นผักซะก่อน
ปากเปียก
คะแนนบัลเล่น่ะบัลแจ็คหน่อยเด้อค่ะ
<laughs> ปากเปียกบ่แม่
เมื่อ
<laughs>
มันกลายเปียก ยังล่ะมาบ่มันยัง เอาลูกชิ้นเอออยากได้ตัวใด
เอาลูกชิ้น ใหม่ไม่ชอบเอามาใหม่นะ
เออตัวนี้งามลูก
มีตีนไก่กับลูกชิ้นพากันย่างกันเนาะ
นี่ตัวนี้ก็พอดีงามลูก
มาฮะ อยู่มันต้องบอก
เบาๆพี่น้องเอ๋ยปีนี้ก็ได้ ก็เบิดไป1,000กว่าบาท ซื้อมากินน่ะก็เลย
อันเพอสิเอาก็มาเด้อ
แม่ แม่
หนู
โดยค่ะ
มาพี่แม่
แม่กำลังสิแล้วค่ะ
มายกก่อนแม่ส่งท้ายปีเก่าก่อน
เดี๋ยวกูหักมาเลย
เออคนล่มพุดบ่ ก็เลยแม่
นึกว่าซิโร่ไปถ่ายคลิปยังไปลงจ้ะ มาถ่ายหรอกมาลงกัน
แล้วแหละ
ที่ถ่ายยังเตรียมเปิดเพลงนี่
เปิดเพลงกับใส่เครื่อง
เต้นเต้นเต้น เออ เออ
เขาบอกเมื่อเขามาหยกที่ไหน
เปิดเพลงกับใส่เครื่อง
มาพี่มานางพี่สู้จังหน่อยจังไป ไปไหว้ผ่าขามปีอีกแล้วสู แม่ ปักง่วงเงี้ยฮะผัว
กินน้ำนะ
อีเซ่ เอ้ยซีเอาหมูมาให้ ซาดไปเอ้ย
มา
เย่
เราเมื่อไรคะ
มาเย็นเองมาเย็นเองมา
สีมึงนั่งก่อน นั่งก่อน
มาเย็น
ให้เอื้อยไปเก็บหมูเนาะ
มา กินยังเบียร์กับมีซัมเมอร์กับมีเป๊ปซี่กับมีจะกินยัง เออเล่นนะเล่นเอารถ
เอาไปเข้าตู้น้อยเด้อหนูมันจะสิหาง่ายนะ ส่องแขงเลยขอบคุณคุณพี่คนสวยใจดีที่เลี้ยง เครื่องดื่มนะครับเด้อ โชคดีปีใหม่เด้อพี่แล้วก็ขอบคุณหลายๆ ขอให้
เออ
เจริญเจริญในหน้าที่การงานนะครับคุณพี่
คุณว่าอัน
พี่น้อยทางไต้หวันนะครับเนาะ
อ่ะยังเหรอ
ขี้พ่นนาน ปากกินขี้พ่นบ่ ฮะ
พี่ ไอ้ที่มาเหาะสิเลย
เอาก่อน
มันเอาหมูมาส่ง มึงกินซองเฮือนแล้วนะสีเอ้ยมึงอย่าสอ
เอามัน
อืม
เกี่ยวมากกว่ากับอยู่
สี
อืม
มึงย่างอย่าเบิดคืนนะมื้อนี้นะ สี <laughs> อีสี
พัวอยู่บ้านพอง
สี
ฮะ
มึงย่างอย่าเบิดคืน ย่างขึ้นย่างลงย่างขึ้นย่างลงอยู่
โอ้ยมันแจกเขาเบิดคืนนะมัน
น้ำ
เรื่องของป้าผัวสิเอ้ย
บ่ได้ป้า
สีมึงปลาพัวแล้ว
ป้าได้เมื่อคืน
บ่ได้ปลาเลยปลาคือเดียว
ป้าคืนหนึ่ง เขาก็อยู่งานเมื่อคืนอีกแหละ
<coughs> มึงอย่าว่าอะไรสี
เอ้าเฮา3 มื้อ 4 มื้อเรียนติดแต่มื้อวันมื้อดอกอยู่ใต้
อืม ลูกเคยนี่ปลาไม่เท่าไหร่ <laughs> อืมขี้ดินไงขึ้นมา บรรเลงเพลงอีเอ้ยเอามาตั้งนี่
โอ้นี่ยังไม่ได้ถ่ายคลิปจบคลิปครับ
อย่าพาวจบ มึงเปิดซะก่อนจากเพลงจากใดนะเอาตู่มา นั่น
พินจะแม่สีจะเมื่อนะมาให้
โชคดีปีใหม่ทุกคนทุกท่าน อยู่ดีมีแฮงทุกคนทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้มีความสุขกันหลายๆ ตลอดปีตลอดไป
เฮ้
ขอให้มีเงินมีทองเหลือใช้กันทุกผู้ทุกคน
เฮ้ยโทรศัพท์ดูอยู่
ไป
เนาะ
ไม่ต้องอะไรเขา
บ่เห็นเด้อ
อย่าลืมซัพพอร์ต
เพื่อนว่างๆหัวแถว
ลูกหลานบ้านสีเขียวคือเก่าเด้อพี่น้อง ซัพพอร์ตหยังวะติ ซัพพอร์ตด้วยการเบิ่งคลิป บ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ คอมเมนต์ กดไลค์กดแชร์ทุกคลิป ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราแหน่ ขอบคุณหลายๆทุกคนที่ติดตาม Happy New Year สวัสดีปีใหม่ตีนตีน
เออจีนเหรอ
เห็นแล้วบ่